อาคารที่พักสวัสดิการทอบ่อฝ้าย บ่อฝ้ายที่พักสวัสดิการทหารอากาศ อยู่ใกล้สนามบินหัวหินค่ะ
จะเห็นใกล้ๆแล้วเท่
มี ยินดีต้อนรับมีเครื่องบิน เคาน์เตอร์เช็คอินค่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ติดชายทะเลเลยค่ะ เป็นบังกะโล มีห้องสัมมนาคาราโอเกะด้วยค่ะ ห้องน้ำหอมหอมค่ะ
ห้องก็ดูดีนะดูรูปด้วย
แม่งติดทะเลเลยอะ
มากเลยนะคะ สะอาดสะอาด
โอ้สะอาดด้วยอะ
เคียงหาดเลยอะ
สระว่ายน้ำกว้างมากเลยนะคะ พอมองไปปุ๊บเป็นทะเลเลยค่ะ ราวตากผ้าให้สะอาดค่ะ สระว่ายน้ำค่ะ ติดทะเลเลย มีที่จอดรถกว้างนะคะ คนเยอะเลยค่ะ ด้านนั้นเป็นเครื่องบินด้วย 207 ฟิตเนส หัวหิน ล็อบบี้ ด้านนี้เป็นเคาน์เตอร์เช็คอินค่ะ หลงบ่อฝ้าย เครื่องบินหมุนได้ด้วยนะคะ สระว่ายน้ำห้ามกระโดด มีมินิมาร์ทข้างล่างโรงแรมค่ะ คลื่นแรงเลยนะคะ ภาพเขียนสวย
คนลงไป